สวนกันมาหนึ่งมือหน่อยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกคนครับมามานี่ครับ ฝนถล่มเมืองขอนแก่นครับผม ไปเห็นหอดทางครับไปเห็นหอดทางเลยครับ ผมว่าป่าจะขึ้นอยู่กลางเมืองครับมานี่ เออ พี่น้องเอ้ยป่า พักแน่ ป่าเด้อป่าไงพี่น้องเอ้ย มาคักมาเนี่ย แห้งครับผม พี่น้องกันนาฝนก็ค่อยๆขี่แล้วครับเบรกบ่ค่อยอยู่ครับลุยน้ำ
รถของรถ
ไปครับไปไปไป น้ำท่วมทางทั้งน้ำครับ กี่แห้งมาเลยครับพี่น้อง
เอาทั้งฝนตกผู้ป่วย้กับป่วย
โอ ยบ่เห็นหอด เมืองขอนแก่นเลยครับ บ่เห็นหอดเมืองขอนแก่นเลยพี่น้องน้ำท่วม เออ ในรอบสิบปีครับผม ทั่วเมืองขอนแก่นเลยครับ คนล่มพญายนี่ว่าทำงานเลยครับ เจอฝน พอดีเราเป็นโหลดรถขึ้นมาครับเลยมาได้ รถเก๋งไปว่าได้ครับพี่น้องบาทนี่ แล้วรถติดมานั่งมาเนินครับ ทั่วประเทศเลยปะ ทั่วภาคเลยครับฝน หนักมากครับผม
ถ้าติดถั่วมานี่นะแม่แม่ อันนี้ฟุตบาทสิหายไปแล้ว
น้องเอ้ยฝนแห้งคักแห้งแน่ ตำรวจครับ โรงแรมเส้นทาราก็เห็นครับผม
โอ้
มอไซค์ลุยอย่างเดียวครับจังน้อยได้จุงครับพี่น้อง
ย
ส่วนมากมอไซค์จริงๆจุงมาหลายแล้วครับว่างั้นนี่ผมเห็น
เอาเราประกาศไปดิ เขาจะไปเขาซ่อนนี่ไปยังไง เขาเลี้ยวเอาได้เขาปัดออกมา
รถเพิ่นตรวจอุบัติเหตุครับหัวเทียนบอดครับผม น้องน้ำมันไหลครับ รถเก๋งลุยไปหัวเทียนบอดครับ น้ำไหลครับครับผมไหลบ่ท่าน ตกหนักครับสามชั่วโมงแล้วครับ น้ำซี่จะรับได้บ่ครับกันจังสิ เรียบร้อยเลยนะครับกันจังสิน้ำซี่รับบ่ได้ รับน้ำไม่ไหวครับ
ข้างหลังมันก็มีว่าเก่งใจไผแท้ สีขาวๆ
น้ำไหลครับพี่น้องน้ำไหล บางคนนะครับแล้วครับเพราะว่ายันหัวเทียนบอดครับ ผมพยายามด้วยกันครับพี่น้องเบรกไว้อยู่ อันตรายต้องขึ้น เรื่อยนอนโรงแรมแต่ครับพี่น้องมาเลย
เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นโรงแรมโฮเทล
น้ำเยอะครับน้ำเยอะ
โฮโฮเทล
น้ำไหลครับพี่น้องน้ำไหลน้ำไหล ไปไปครับ น้ำท่วมเมืองขอนแก่นครับผม วันนี้หนักมากครับเมืองขอนแก่นหนักมาก
แต่ว่าขึ้นไปอยู่สูงคักแน่ หาว่ามันดีเลย
เจ้าแว่นถอดเกือบแล้วครับผมดูว่าไว้แล้วงานนี่ใส่เข้ามากัก น้ำก็เหี่ยวเลยครับพี่น้องไหลมาท่านครับผม
ว่า
ไหลมาท่านครับไหลมาท่าน ตกหายตกขึ้นเบื้องน้ำแล้วครับเพียง ความรถเก๋งแล้วครับ ค่อยไปครับพี่น้องน้ำของรถเก๋ง
มันคือมาแอบแต่เป็นยังไง
แต่ผมซองเบื้องข้างๆนี้ รถเก๋งฮะแล้วครับแก้ผ้าครับครับผม พูดน่ะ แต่เรียกตัวรถเจ้าดอกแก้ผ้าครับเลย เก๋งกันเลย
โอ้ตำรวจไปเอาไปว่าเครื่องรั่วไม่ได้
โอ้ยบอกท่วมท่วมท่วมม้วนเก่งกูไปหรอ
โอ้เขาบ่ถูกบ่ได้เนาะ
รถเก๋งขั้นแดงรถขั้นสูงกับว่าเห็นใจรถเก๋งครับผม หาขั้นแดง เอาเก้าอี้ขึ้นนั่งครับครับนั่งตัวแม่ง แกงเก่งในความบุญโอ้เสียตัวแล้วเจ้า ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวใต้ฟ้าครับมอไซค์เป็นเสียตัวแล้วเจ้าครับเพิ่งดู จุงพาน้ำก็มีครับ โอ้ยเด็กหน่อยครับเสียตัวเด็กหน่อยครับนำหลายครับ รถใหญ่ก็ว่าสงสารเพิ่น
เอาเถอะ
นี่ครับเด็กหน่อยลูกหลา ไปไปลูกเอ้ย รถใหญ่ก็ว่าสงสารเอ้ยเอาว่าค้างลูกเอาว่าค้าง
พาไป พาไป
ขอบคุณครับพี่น้องสำหรับที่นี่ฝากไปก่อนครับ